สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้พบกับ Purie Cartoon Cat อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะพา FC แล้วก็แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเพื่อนผมนี่เองนะครับ เพื่อนผมคนนี้นั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงอย่างนั้นมาดูกันเลยนะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวตัวละครกันด้วยนะครับ รีวิวตัวละครกระต่ายบัตรดาบนะครับ จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยครับ เล่นโหมดที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็รีวิวแล้วก็เพื่อนอีกสองคนไม่ใช่ไม่ใช่ FC เพื่อน คนละหนึ่งคนนะครับผม FC ถือว่าเป็นเพื่อน ผมนับว่า FC ถือว่าเป็นแบบเพื่อนนะครับ ถือว่าผมมีเพื่อนสองคนเลยครับนะครับ จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ท่านผู้ชมผมจะวางตัวฟาร์มเงินไว้ก่อนนะครับ และผมขอหวังว่าจะไม่มีใครหลุดนะครับ สักคนหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดหลุดเดือดร้อนนิดหน่อยครับ <laughs> โอเคครับ ไม่มีใครหลุดนะครับ โอเค อ๋อ ผมลืมบอก ผมวางตัวต้นเกมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็วางตัวลด cooldown นะครับ วางเพื่อลด cooldown จากนั้นเราก็ไปอัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับ อัพให้ max ไปเลยครับ การวางตัวกระต่ายใช้เงินประมาณ 2,500 และก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะเหมือนกับไตไททันนะครับ ตัวกระต่าย จะเหมือนไตไททันนะครับ มาดู damage ขั้นแรกกันนะครับ damage เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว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 ขอวางทีหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งโอเค damage ขั้นแรก ความเสียหาย 1,690 cooldown 1.9 ระยะ 13 นะครับ มาดูอัปเกรดเลเวล 2 กันนะครับ อัปเกรดเลเวล 2 นั่นก็คือ damage 2,730 cooldown 18 ระยะ 14 นะครับ มาดูอัปเกรดเลเวล 3 กันเลยนะครับ อัปเกรดเลเวล 3 นั้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ความเสียหายหรือที่ผมเรียกว่า damage 4,030 ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ คือถ้าผมพูดอะไรผิดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ และต้องขอโทษที่พูดย้ำให้ด้วยนะครับ damage 4,030 cooldown 1.7 ระยะ 15 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกระต่ายไตบัตรดาบนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนต้นผมได้เรียกตัวนี้ว่าไททันกระต่ายหรือเปล่า ถ้าเกิดผมเรียกผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดนะครับ จากนั้นผมก็จะวางตัวไททันคอกแมนหลายตัวนะครับผม วางแบบนี้ไปเลยนะครับ ซ้อนๆไททันคล็อกแมนนะครับ ตัวนี้ก็จะโจมตีเป็นหมู่นะครับสำหรับตัวไตกระต่ายนะครับ ก็จะเหมือนกับไตไททันแหละนะครับ ตัวนี้จะมีความเหมือนกับไตไททัน แต่จะแตกต่างเรื่องของหูนะครับ หูกระต่าย <laughs> แต่ปกติผมเห็นดูคลิปมาตัวไตไททันนั้นจะไม่มีหูนะครับ แต่ว่าพอเป็นแบบ TV defense ไตไททันจะเป็นแบบมีหู เพราะว่าเป็นกระต่ายในวัน Easter egg นะครับ ใครที่แบบอยากพูดอะไรให้ท่านผู้ชมฟังไหม อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไร คนนี้ FC ผมบอกว่ากดไลค์ให้ช่องนี้เยอะๆด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับคำชมด้วยนะครับผม ขอบอกเขาก่อนครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่รู้นั่นก็คือ ผมจะเน็ตหลุดหรือเปล่า ตอนนั้นที่ผมเล่นเกมกับคนอื่นนะ เล่นโหมดนี้ คนอื่นเขาวางตัวเยอะเกินจนโทรศัพท์ผมกระตุกแล้วก็โดนเตะออก ดังนั้นผมก็จะอยู่ห่างๆตัวละครเอาไว้ แบบตัวละครที่อยู่เป็นกลุ่ม ผมจะอยู่ห่างๆเอาไว้ ไม่ฉะนั้นผมจะโดนเตะออกนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะรอดได้หรือเปล่านะครับ FC ผมบอกว่าผม FC เขาบอกว่าผมเคยเป็นครับ เมื่อกี้เขาบอกนะครับนี่ ผมให้ดูเลยครับ ผมก็เคยเป็นครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นยังไง จะเป็นยังไงเหรอครับ ถ้าผมไปอยู่ใกล้จะโดนเตะออกยังไงเหรอ ผมจะพูดอีกทีนะครับว่าพอไปอยู่ในที่เป็นกลุ่มแล้วอะเน็ตมันจะกระตุกกระตุกนะครับผม ดังนั้นพิมพ์ผิดผมพูดผิดผมพูดผิด ถ้าเกิดผมพูดขัดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ดังนั้นผมจึงไม่อยู่ใกล้พวกที่เป็นแบบกลุ่มๆแบบเนี้ย อันนั้นนะอันนั้นนะเห็นไหมครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะ ถ้าเกิดพวกมังกรที่แบบ summon อยู่แบบติดกันเป็นกลุ่มมาผมก็แบบจะเน็ตหลุดแบบนี้เลยครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อวันที่ 26 ผมไปค่ายลูกเสือ วันที่ 28 ผมได้กลับมาค่ายลูกเสือ แล้วก็แบบมาพักก่อนนะครับผมมาพักผ่อน จากนั้นวันนี้ผมก็มาทำคลิปนะครับ ค่ายลูกเสือจะเป็นยังไงเหรอครับ ค่ายลูกเสือก็แบบไม่อันตรายมากหรอกครับ ก็จะแบบจะมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำนะครับ แล้วก็แบบมีสงคราม ท่านชมเมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เมื่อกี้แบบเน็ตกระตุกเลยครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับว่าอย่าอยู่ใกล้ตัวละครแบบนั้นนะครับ ผมลืมบอกด้วยว่า อย่าอยู่ใกล้ตัวละครที่เป็นแบบซัมมอนที่มันอยู่แบบติดกันเป็นกลุ่มนะครับ อย่าไปอยู่ครับ ไม่งั้นคุณจะโดนกระตุกแล้วก็โดนเตะออกนะครับ ผมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าค่ายลูกเสือมีสงครามด้วยนะครับ สงครามคืออะไรหรอครับ สงครามก็คือแบบทำสงครามต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะ ผมไปค่ายลูกเสือวันสุดท้ายวันที่ 28 แล้ว ครูเขาจะแบบให้สร้างแบบอาวุธเหมือนกับรถถังหรือระเบิดอะไรอะ จะเป็นแบบเอาขันมา แล้วก็ไม้มาต่อติดกันติดกัน แล้วก็ให้เอาเชือกแบบเชือกสีขาว เอามาพัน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  ก็จะได้เป็นแบบไม้สี่เหลี่ยม จากนั้นให้เอาไม้อันยาวติดกัน แล้วก็เอาขันมาติดตรงไม้อันยาว แล้วเราก็ไปแบบเอาถุงมาใส่น้ำ พอเราใส่น้ำเสร็จแล้ว เราก็เอามัดยาง แล้วก็เราก็ใส่ขัน และพอต้องมีคนยิงด้วยนะครับ มีคนใส่กระสุนแล้วต้องมีคนยิง คนยิงต้องแบบดึงไม้ ให้แบบเขวี้ยงอาวุธได้ ให้แบบเขวี้ยงลอยได้เหมือนกับรถถังหรือแบบสมัยสงครามอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้น ตอนที่ผมเห็นนะ ผมบอกเลยว่าผมวิ่งหนีสุดชีวิตเลยครับ สะเก็ดน้ำโดนขาผม บางคนเขาแบบโดนน้ำแบบเต็มๆเลยครับผม อันนี้ผมพูดจริงไม่ได้โกหกนะครับ พอวันที่ 28 เล่นอันนั้นเสร็จแล้ว จากนั้นผมก็แบบมาเก็บของอะไร กินข้าวก่อน แล้วก็แบบมาขึ้นรถบัสแล้วก็กลับบ้านนะครับ กลับบ้าน 2 โมงนะครับ ก็ไม่มีอะไรแบบผิดปกตินะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ยกเว้น อย่าให้เกิดเรื่องก็พอแล้วครับ อย่าให้เกิดเรื่องก็พอแล้วครับ ถ้าเกิดเรื่องแล้วมันจะไม่สนุกนะครับ ผมต้องขอบคุณเหมียวเดย์มากเลยครับ ที่แก้บั๊กให้เพื่อนผมนะครับ ขอบคุณพี่เหมียวมากเลยที่แก้บั๊กมังกรให้ผมนะครับ อย่างน้อยมังกรก็แบบไม่ติดบั๊กแล้วครับ อ๋อ ผมลืมบอกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับพวกที่ติดกันแล้วก็จะเกิดแบบเน็ตกระตุก ผมไม่กล้าใกล้ครับ เดี๋ยวผมจะเน็ตหลุดก็เป็นได้นะครับ ผมมีความเสี่ยงนะครับ ผมรีวิวตัวกระต่ายเสร็จแล้ว ผมก็คุยกันตามธรรมดา ภาษาคนธรรมดานะครับ ตอนนี้เวฟที่ 155 นะครับ ผมลืมบอกเรื่องเวฟเลยนะครับ พอผมคุยไป พอผมคุย ผมลืมเรื่องเวฟเลยครับ <laughs> แต่ผมเวฟที่ 157 แล้วครับ ผมว่าอาจจะถึง 200 ก็เป็นได้ครับ ท่านผู้ชม พวกนี้ก็ English or Spain ดูในแชทผมได้เลยนะครับนี่ ดูในแชทผมได้ English or Spain ผมเลือก English แต่เพื่อนผมเลือกภาษาไทย ใครขยับคนแรกเป็นเกย์ ผมจึงต้อง ไม่ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ตัวละครผมขยับนี่ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมกดนาฬิกาแล้ว เมื่อกี้พวกศัตรูมันมาตรงนี้เต็มแล้ว ศัตรูหายหมด เป็นแบบนี้เลยครับ โอ้โห เกมบั๊ก เกมบั๊ก โอ้โห แต่ละคนเขาเรียกเกมแบบไหนก็ได้ครับผม จะเอายังไงดี ผมมาได้แค่ 243 นะครับ ก็แบบมาได้แค่นี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ